แต่ล่าสุดเขาไปญี่ปุ่นน่ะเขาคิดถึงผมจนเขาต้องโทรมานะ
ใช่ ครับ
วิดีโอคอลหาคน
เอ้ย
แล้วคุณใช้เวลาเพียงแค่3 วิในการกดรับสายเขาเหรอ
รู้ได้ไงฮะ
เฮ้ย
ใช่
ไม่คือผมอะคิดถึงแล้วโทรไปไม่เท่าไหร่แต่ว่าโทรไปแล้ว3
ครับ
วิรับเลยเนี่ย
ใช่เพราะว่า
ครับ
พี่ก็สงสัยเหมือนกันเพราะปอนบอกว่าเอ๊ะทำไมโทรหาไม่รับสายแต่ทำไมแซนต้า3 วินาทีรับสายเลย
ก็จะไม่เร็วได้ไงฮะก็ปักหมุดไว้ข้างบนสุด
โอ้โห
ไอ้ยา
ตกหลุมรักคนเดิมซ้ำๆมันเป็นอย่างนี้ ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อได้มีเธอข้างข้างกันคนที่ใช่มันมีอยู่จริง ตกหลุมรักคนเดิมซ้ำๆมันเป็นอย่างไร ได้เจอถึงเข้าใจ